ตอนนี้ผมก็จะมาดูนะว่าจะได้กล่องละพันไหมอันนี้ก็ถ้าไม่ได้กล่องละพันก็สุ่มให้ดูนะว่ากล่องละจะเช็คดูว่าเราจะได้อะไรนะผมเนาะ เราจะ ดูได้ว่ากล่องนี้มันจะได้สมกล่องสมบัติพิเศษไหมครับผม1,000นะ มันคงไม่ได้หรอกมันห่างกันเกินไปนะผม สุ่มนะครับผม กล่องละพัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเป็นอะไรเป็นอะไร ปืนขนาดกลางแน่ครับ ได้กล่องบัตรพิเศษแล้วผมมาลุ้นกันเลยครับผม ได้จริงด้วย ก็มันขึ้น 50% ก็จะไวหน่อยเนาะ ปั๊บเลยที่กูอยากเอาไปแล้ว ไอ้นี่เหรอ เอาเถอะถ้าผมไม่ได้ตัวซ้ำเนาะ ก็ไม่ซีเรียสนะผมเนาะไม่เป็นไร ก็ได้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะผมผมก็จะผลิตดูพอดีนะมันล็อกขาได้นะ ตัวนี้นะผม แล้วเหมือนจะได้อาวุธเพิ่มมาใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วยครับผม กดรับไปเลยครับผมนี่ อาวุธ1ชิ้นนะผม ก็จะมีประมาณนี้นะ ไหนดูของที่ได้เมื่อกี้สิ เมื่อกี้ได้ปืนลูกซองขนาดกลางปะโอ้โหกลางกระบอกกลางเลยผมมี4กระบอกแล้ว ผมอยากได้กระบอกหนักมากกว่านะผมยังไม่มีเลยครับผม กระบอกหนักเนาะ เลยตัวนี้มาครับผมเนาะ น่าจะล็อกขาศัตรูได้อะไรได้นะผมตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคโอเคไม่เสียเรียสนะผมโอเค ขอจบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผม